กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ เมื่อสักครู่เราได้คุยกันถึงเรื่องของเฟอรี่สูทนะคะที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรม ของชุดชั้นในเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงด้านหลังใช่ไหมคะคุณเฟิร์นนะคะว่าเรามีเรื่องของหินควอนตัมทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
14 จุดค่ะ
14 จุดเฉพาะด้านหลังนะคะด้านหน้าเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะด้านหน้านะคะเราจะมาพูดถึงด้านหน้านะคะเราจะมีตะขอ3ลำดับนะคะ
ค่ะ อืม
เวลาเราใส่เนี่ยคนนี้เป็นหน้าท้องนะคะ
ค่ะ
นี่หน้าท้องจะมีหินอยู่4จุดนะคะแล้วก็จะเปิดเป้าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วข้างหน้านี้ก็จะมีตะขออยู่3ลำดับถ้าท่านใส่ก่อนครั้งแรกให้ใส่ตะขอแรกและ
ค่ะ นอกสุดเลย
ใช้นอกสูตรนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วหลังจากที่ผอมแล้วหรือว่ากระชับแล้วก็ให้ท่านขยับ
อืม
เป็นขั้นที่2
ค่ะ
ขั้นที่3แล้วแต่นะคะถึงเป็นขั้นที่3แล้วน้ำหนักท่านก็หายไปแล้วค่ะประมาณ5กิโล
อืมแล้วในประสิทธิภาพของเขาเราจะรู้ได้ไงคะว่าตอนนี้เรารู้สึกกระชับขึ้นสรีระหรือว่ามันอยู่ที่เราขยับ
นะคะ ไม่ใช่ค่ะกล้ามเนื้อของเราจะมีรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
กระชับเวลาเราใส่ชุดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เราจะต้องทานน้ำให้เยอะๆเพราะมันเป็นการเผาผลาญ
อืม ค่ะ
การเวลาเราขยับหรือว่าอะไรเงี้ย
ให้น้ำไล่ของเสียออกไป
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ต้องทานน้ำให้เยอะๆเท่านั้นนะคะแล้วก็จะว่าคนที่ท้องผูกก็จะทำให้ดีด้วยนะคะ
อืม
ก็ทานน้ำให้เยอะๆเพราะว่าหินตรงนี้จะอยู่ตรงนี้
ด้านนี้กี่เม็ดคะเนี่ยอยู่ตรงนี้
4เม็ดค่ะ อยู่ข้างหน้านี้จะอยู่4เม็ดนะ
เป็น 4เม็ดนะคะอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าเป็นสีดำแต่ว่า
ค่ะ 4 เนี่ย
ดิฉันแอบจับนี่ตรงนี้นะคะไม่ได้แอบจับจับจริงๆอันนี้เป็นลักษณะนูนมือมานี่คือหนึ่งตำแหน่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้2ตำแหน่ง
ค่ะ
3ตำแหน่งตรงนี้4ตำแหน่งก็คือบริเวณหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ4 ค่ะ
ในตรงนี้ของเรานี่คือช่วยเรื่องของระบบเผาผลาญ
พอผ่านเวลาคนเราทานข้าวทานผักทานอะไรบางคนไม่ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกาย
นะทานแล้วก็นั่งทำงานต่ออะไรเงี้ยนี่จะช่วยย่อยอาหารเผาผลาญไขมันส่วนเกินแล้วก็เกี่ยวกับช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะหูรูดอะไรไม่ดีนี้จะช่วยกล้ามเนื้อจะกระชับ
อืม
เขาเรียกว่าอกฟูรูฟิต
ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นเรื่องของใต้อกนี่จะช่วยดันหมายถึงว่าสรีระหน้าอกของเราด้วยหรือเปล่าคะเฟิร์น
นะคะตรงนี้ ค่ะอกห่างให้ชิดอกคล้อยให้ตั้งอกเล็กให้ใหญ่
ช่วยด้วย
ถ้าใหญ่อยู่แล้วก็จะให้ firm เพราะว่ามันจะบีบขึ้นมานี่มันจะเป็นตัวที่ประคองหน้าอกของเรา
ค่ะ อืม
แล้วมันจะมีหินควอนตัมที่อยู่ใต้ราวนมของเราด้วย
อ๋อเหรอคะตรงแถวแถวแถวเส้นนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ท่านเจอไหมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะตรงใต้ค่ะต่อมน้ำเหลืองค่ะต่อมน้ำเหลืองนะคะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ค่ะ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  อ๋อด้านละ1เม็ดนี่เลยนะคะ
ค่ะด้านนั้น 1เม็ดถูกต้องค่ะ
อ่า ค่ะ
นะคะ
นะคะ
แล้วนี่ก็จะเป็นอีกเม็ดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะใต้รักแร้
อันนี้ก็คือจะเป็นด้าน ต่อมน้ำเหลืองของแขน
ค่ะ อืมคือออกแบบสรีระนี่ให้ตรงกับเรื่องของจุดสรีระที่สำคัญของสุภาพสตรีว่างั้นเถอะนะคะ
นะคะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
และอย่าลืมสำคัญต้องใส่ชุดชั้นในด้วยนะ
ค่ะ
บางคนเอ๊ะซื้อไปเอ๊ะไม่ใส่ชุดชั้นในได้ไหมไม่ได้นะคะทุกอย่างต้องคือเราก็
ใส่เหมือนทั่วไปใส่เหมือนทั่วไปค่ะ
ใส่ด้วยปกติแล้วก็ใส่ชุดนี้ทับเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วเวลาใส่ชุดนี้แล้วกางเกงชั้นในนะคะของสุภาพสตรี
ให้ใส่ข้างนอก
นะคะดิฉันใส่ให้เลยนะคะก็ต้องใส่ด้วย
ใส่ข้างนอกค่ะ
นะคะใส่ข้างนอกทับอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุยกันไปก็อาจจะฟังดูแล้วเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่หรือยังไงนะคะเรามีผู้ที่ใช้จริงๆมาไหม่เอ่ยคุณเฟิร์น
ค่ะ ค่ะมีแขกรับเชิญที่ได้ใช้สินค้าจริงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าได้อะไรจากชุดนี้มั่งนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะก็วันนี้ขอเชิญคุณวลัยพรปิตุเรศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณรัตน์นะคะค่ะรู้จักเฟอรี่นาโนได้ยังไงอะคะ
ก็เข้าบริษัทจอยแอนด์คอย
อื
<coughs> บังเอิญเจ้าของผลิตภัณฑ์คือคุณเฟิร์นเนี่ย
ม ค่ะ
เขาเข้าไปบรรยายพอดี ก็มีเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
ลองเข้าไปฟังดู
ค่ะ
ลองเข้าไปฟังดูนะเขาบอกว่าเราเคยเจอตามห้างทั่วๆไป
อืม
ซึ่งราคาไม่กี่ร้อย
ค่ะ
แต่ของคุณเฟิร์นต้อง 2,000 กว่าบอกโอ๊ยไม่เอา
ค่ะ
แต่นี้เพื่อนก็บอกว่าลองเข้าไปฟังว่ามันเป็นสินค้าแบบผู้หญิงผู้หญิง
อืม
บังเอิญด้วยเหตุด้วยผลที่ว่าวันนั้นนะมีที่นั่งอยู่ที่เดียว
ค่ะ
ก็ไปนั่งเก้าอี้ตัวหน้าแล้วคุณเฟิร์นก็ให้ดูผลิตภัณฑ์แล้วก็ถามว่าใครมีปัญหาสุขภาพบ้าง
อืม
บังเอิญเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
คือเป็นที่บ้านทำผ้าม่านทำตกแต่ง
ค่ะ อืม
เราปีนบันไดแล้วตกลงมา
อืม
กระดูกหลังมีปัญหาตกหลายครั้งก็เลยมีปัญหาไป2ข้อ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็หาหมออยู่นานนะ
ค่ะ
มันหันหน้าไม่ได้คือเขาบอกว่ากระดูกไปกดเส้นประสาท
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดว่าเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่เราหันไม่ได้คือ
หันทั้งตัวเลย
หันอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
จ้ะ
เวลาจะหันต้องเหมือนหุ่นยนต์
อืม
แล้วคุณเฟิร์นถามก็เลยบอกว่าพอดีนั่งโต๊ะหน้าอยู่
ค่ะ
คุณเฟิร์นบอกว่าใครมีปัญหาสุขภาพก็นึกว่าที่พูดมาทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้
อืม
เขาก็เอาเฟอร์รี่ต
ตัวบัรา
วบรา
ค่ะ
ให้ถือในมื
อืม
อประมาณชั่วโมงกว่าที่ฟังคุณเฟิร์นเกือบ2
ค่ะ
ชั่วโมงแล้ว
อืม
ก็มีทีมงานไปด้วยธรรมดาถ้าเกิดใครเรียกเราไม่สามารถหันหน้าได้
ค่ะ
แต่วันนั้นทีมงานเรียกลืมด้วยความที่ว่าเขาเรียกก็หันเลยก็สงสัยว่าทำไมเราหันหน้าได้
อืม อืม ทำไมหันได้ค่ะ
โดยที่กระดูกหลังเราไม่เจ็บแล้ว
อืม
ตอนนี้พอดูคุณเฟิร์นสาธิตสินค้าไปเรื่อยๆเขาถามว่า รู้สึกแปลกอะไรบ้างเขาบอกว่าก็แปลกใจที่หันหน้าได้
อืม ค่ะ
ก็ลงมาคุยกับน้องสาวซึ่งวันนี้น้องก็ไม่ได้มาเขาบอกว่า ถ้าหากว่าถือ แล้วมันมีคุณภาพขนาดนี้
อืม
ถ้าเราได้ใช้มันคงโอเค
ค่ะ
วันนั้นซื้อสินค้าจนเงินหมด
อืม
ต้องขอบคุณบริษัทจอยแอนด์คอที่มีตู้ ATM หน้าบริษัท
ค่ะ <chuckles>
นะโชคดีก็เลยบอกว่าไปดูซิเงินมีไหมก็กดเงินออกมา 3,000
ค่ะ อืม ได้ใส่ด้วยได้สัมผัสด้วย
ค่ะ ค่ะ
จากแรกๆเลยไม่มั่นใจ
ค่ะ ไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่
ถืออยู่นานไหมนะคะคุณเฟิร์น
ประมาณชั่วโมงครึ่งอะนะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งเอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าถ้าหากดีจริงถ้าเราได้ใส่
อืม ค่ะ
มันน่าจะโอเคนะน้องก็บอกเจ๊ไม่ต้องเสียดายเงินหรอก
อืม ค่ะ
ก็มันนิดเดียวอะ 2,000 กว่าเราไปเจอในห้าง600
อืม
กว่าบาท
ค่ะ
ก็ลองเอาไป
ท้าพิสูจน์เลยอยากรู้
ก็ใช่ค่ะ ซื้อไปคนแรกของเส้นสาย
เปิดบิลเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เลย
เหรอคะคนแรกเลยตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ค่ะ ไม่มีใครใช้เลยแถบ
ตั้งแต่แรกเริ่ม
ค่ะ
ทางบ้านไม่มีใครใช้ก็เลย
อืม
วันนั้นมาจากราชบุรีใช่ไหม
พ่อ ใช่มาจากราชบุรี
มาจาก
อืม
พอไปถึงบ้านก็เป็นลูกสาวกลับจาก
ราชบุรี
ค่ะ
โรงเรียนบอกถ้ามันได้ดีจริงไปถึงบ้านทุ่มกว่า
อืม
2 ทุ่มอาบน้ำใส่ก็ลำบากเหลือเกินเพราะไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
น้องกับลูกช่วยกันใส่
อืม
ขึ้นไปนอนเลย
ค่ะ
นอนสบายตื่นเช้าก็ตอนนั้นเป็นเดือนตุลาน่าจะใช่
อืม
พอดีมีเทศกาลทอดกฐิน ธรรมดาเป็นคนขับรถแล้วจะปวดต้นคอมากๆ
อืม
ปวดหลังมากเลย
ค่ะ
ก็ลองใส่คืนนี้รุ่งขึ้นแล้วไม่ปวดหลัง
อืม
ก็ตื่นเช้าก็พาพี่น้องไปทอดกฐินที่สุพรรณ
ค่ะ
ขับรถจากราชบุรีไปสุพรรณไม่ใช่ใกล้นะ
อืม
ขับคือกลางคืนก็นอนน้อยแล้วยังเช้าเราจะต้องขับรถไปไกลไปกลับ ไม่มีอาการเมื่อยปวดอีกเลย
อืมลืมไปเลย
ค่ะ
ค่ะลืมเลย
หันหน้าอะไรก็ปกติจาก
ไม่ เป็นตั้งแต่วันนั้นไม่เคยต้องเป็นหุ่นยนต์ที่หันหน้าไม่ได้อีกแล้ว
อืม ค่ะ โอ้ดีใจจังเลยนะคะสามารถ
แล้วก็ อ้วนกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวเล็กนะแล้วก็มาถึง
อืม
ตอนนั้นใหญ่มาก
ตัวหลัง
ค่ะ
ก็มาใส่เฟอรี่สูทอีกทีนึง
อืมอืม
ค่ะ
คราวนี้อะไรที่พี่เจ๊เขาจะเป็นคนที่ติดตามสินค้านะคะลูกค้าไม่ได้เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม่ได้ติดตามเขาบอกน้องมีสินค้าอะไรตัวใหม่เข้ามาอีกไหม
ค่ะ อืม รายงานผลด้วยอา
ค่ะ รายงานผลแล้วก็จะมีขายลูกค้าเก่งเพราะว่ามันซื้อ5ตัวแถมตัวหนึ่ง
ค่ะ ใช้ดีบอกต่อด้วย
เบอร์บาร์อัพนะคะซื้อ 5แถม1 มันได้1โกพอดีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็จะซื้ออยู่เรื่อย
อืม
จนกระทั่งมีสินค้าเฟอรี่สูทเข้ามา
ค่ะ
ก็ซื้ออีก
อืม
ซื้อทั้งตัวเจ๊เองน้องสาวนะคะแล้วก็มีคณะอีกกี่คนวันนั้นก็ซื้อกันไปทั้งหมด5ชุด
ค่ะ อืม
ชุดละ 15,000
อืม
5 คน
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะคือรู้แล้วว่าคุณภาพเป็นยังไงแพงยังไงก็เราสุขภาพเรามาก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราไม่กล้าใช้เราก็ไม่รู้ความจริง
ค่ะ ถูก
เราก็ไปแนะนำใครไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยบอกน้องสาววันนั้นติดตังไป32,000 บาทกลับมาเหลือ2,000เพราะว่า
อืม
ไปซื้อที่ราชบุรีนะ
ได้สองชุดเหรอคะ
ทีแรกไปซื้อที่ราชบุรีค่ะ
อืม
คุณเฟิร์นเขาไปบรรยายที่ราชบุรี
ที่สาขา
ค่ะ
ค่ะที่สาขาราชบุรีก็ไปกันบอกว่าอุ้ยถ้าเราไม่กล้าซื้อแล้วใครจะกล้าซื้อล่ะ
ราชบุรี
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อเลย2 ชุด
อืม
2 ชุดแล้วอาจารย์ที่สอนหนังสือลูกสาวอยู่
ค่ะ
เอาไปโอ้ถ้าอย่างนี้หนูเอามั่งสิเขาใช้บราแล้ว
อืม ค่ะ
ใช้บราแล้วก็คือคนนั้นเป็นไมเกรนที่คุณเฟิร์นบอกว่าเป็นไมเกรนแล้วหาย
อืม ค่ะ
คือจริงนะคะอาจารย์คนนี้เป็นไมเกรนขนาดว่าเขากินยาแล้วไม่หายเขาปวดหัวทิ้งเขาต้องกระตุกผมตัวเองอะ
อืม
ตัดสินใจกินยาตายเพื่อให้พ้นจากโรคนี้
ค่ะ โอ้
แล้วบังเอิญอาจารย์ประจำชั้นลูกสาวบอกว่าถ้าสินค้าดี คุณครูตูน
อืม
เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเจ๊ตูนลองดูไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อนะแต่ก็อยากลองดู
ค่ะ
ถ้าเราไม่พิสูจน์เราก็ไม่สามารถจะมั่นใจได้
อืม
ก็เลยซื้อไป จากวันที่คุณครูภาษาอังกฤษคนนี้ใส่เฟอร์รี่บรา
ค่ะ
เขาไม่เคยต้องกินยาแก้ปวดหัวอีกเลย
อืม
หลังจากนั้นพอมีเฟอร์รี่สูตร
ค่ะ
เอาเลยเชียว
อืมตัดสินใจ
ทั้งทีมเลยค่ะ
ทันทีไม่ต้องคิดมาก
หุ่นเหมือนนางแบบเลยค่ะมีลูก 2 คนแล้วอาจารย์คนเนี้ย
อ๋อ จากคนที่อ้วนๆหรือเปล่าคะก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใส่
ค่ะ เขาเป็นคนที่เนื้อคล้อยๆแล้วก็คนอายุมากมีลูกแล้วอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกโตแล้ว2 คน
ค่ะ
พอมาใช้เฟอร์รี่สูทหุ่นเหมือนนางแบบเลยตอนเนี้ย
อืม
ถ้าคนเปิดเฟซดูจะเจอเขานุ่งชุดว่ายน้ำ
ว้าว
ในเฟซ
ค่ะ
บ่อยๆ
ค่ะ
เจออยู่บ่อยๆคุณครูคนนี้เป็นคนรูปร่างสวยมากตอนนี้
อืม อืมนี่แค่ประสบการณ์แค่
ค่ะ
ไมเกรนนะคะยังได้เรียกว่า
ค่ะ
ผลตอบรับมาแล้วก็ยังได้ของแถมด้วยว่าสรีระรูปร่าง confirm ขึ้นใช่ไหมคุณเฟิร์น
สรีระไว้ของแถม หนูจะบอกตลอดเวลา10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ อืม
ถ้า10ตาเห็นไม่เท่าท่านที่ได้สวมใส่หรือสัมผัส
ค่ะ
นะคะสุขภาพดีไม่มีขายถ้าท่านกล้าซื้อสุขภาพท่านได้แน่นอนนะคะ
อืม แต่ถามว่าราคานี้จะแพงไหมถ้าเราเทียบกับสินค้าที่เป็นในรูปลักษณะเดียวกันนะคะพี่รัฐคะราคาสูงกว่านี้มาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องเฟิร์นเพราะว่าเคยถามอยู่เหมือนกันเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไลก้าอะไรต่ออะไรเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าเขามีเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเห็นค่ะไม่มีค่ะ
หินควอนตัมหรือเปล่าไม่มีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ราคาก็เรียกว่า
หลายหมื่น
มากกว่าแพงอยู่2-3เท่าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยก่อนที่จะเจอเฟอร์รี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนมาแนะนำเราไม่เอ่ยชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
50,000 บาทค่ะไปลองแล้วหายใจไม่ออกค่ะ50,000 บาท
อืม ชุดละ อืม ค่ะ
แล้วพอมาเจอตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่พิเศษกว่า
อืม
แล้วไอ้หินพลังงานเนี่ยมันมีของแท้และของเทียมคือเป็นน้อง
ค่ะ
ไปเจอของที่มันไม่มีพลังซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าน้องน่ะใช้อยู่
อืม
พอดีตัวเองหายปุ๊บก็รีบไปหาน้อง
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมีของดีมาให้คือตอนนั้นมีบราตัวเดียว
อืม
ก็ไปสาธิตแบบคุณเฟยโอ้โหกลางแขนกลางขาแล้วทำไมหินมีพลังงานขนาดนั้น
ค่ะ อืม
เหนียวไม่ลงก็ไปทำให้เขาดูเหมือนที่คุณเฟิร์นแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาห้อยเหรียญอยู่
ค่ะ
อืม
เขาบอกเขาซื้อในราคา 6,000 บาท
อืม
เขาบอกอ้าวเขาก็ห้อยอยู่ทำไมถึงไม่เห็นมีพลังเหมือนแค่เม็ดเล็กๆของคุณเฟิร์น
พลัง อืม
เขาก็เลยถอด คืนเจ้าของไปบอกว่ามันไม่ใช่ของแท้
อืมท้ายสุดนะคะคุณเฟิร์นมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมคะ
ก็ไม่ว่าจะอะไรนะคะก็มีของแท้และของปลอมทั้งนั้นนะคะไม่ว่าไข่ยังปลอมเลยสินค้าไม่ปลอมแน่นอนนะคะท่านถ้าหลายท่านที่ไม่เชี่ยวชาญจะมองแล้วก็จะไม่รู้ว่าอันนี้คือของแท้หรือของจริงหรือว่าของอะไรนะคะเราก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่ว่าถ้าท่านจะซื้อที่จอยแอนคอยเป็นของแท้แน่นอนนะคะแล้วตอนนี้เป็นสงกรานต์แล้วนะคะทางเฟอร์รี่ก็จะขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้สวมใส่จะอยู่ประเทศไทยและต่างประเทศหลายๆประเทศนะเป็น10
อืม ค่ะ
ประเทศเลยที่เราขายไปนะคะ
อืม
ก็ว่าเฟอร์รี่ของประเทศไทยราคาถูกกว่าแล้วก็จะมี
ถูกที่สุด
ถูกที่สุดค่ะเพราะว่าดิฉันขายอยู่10ประเทศแต่ละประเทศนี่
อืม
40,000 30,000 40,000 หมดเลยแต่ประเทศไทยขาย
ค่ะ
5,000 3,825 PV RVS 1,000 บาท
โอ้ได้เงินคืนด้วย
นะคะ แล้วก็ยังมีบราฟอีกตัวหนึ่งนะคะมูลค่า
ค่ะ
2,500 อีกตัวหนึ่งก็ตอนนี้ท่านเลือกได้จะเอาบราฟก็ได้หรือถุงเท้าก็ได้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ตอนกลับบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ให้ชีวิตเราวันนี้เราจะกลับไปคิดว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้ออะไรให้ท่านล่ะคะเราซื้อเฟอรี่ใส่ให้กับตัวเองเพราะตัวเองต้องเป็นคนทำงานก็เอาของแถมนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านลองมาใช้สินค้าเรานะคะสุขภาพดีได้เพื่อนได้บุญค่ะนะคะแล้วก็ได้เงินค่ะที่ดี
ค่ะ อืม
นิสัยเราไม่ต้องพูดถึงนะหน้าตาเราดีทุกอย่างเราดีเงินเราดีแน่นอนนะคะกลับไปบ้านขอบอกประชาสัมพันธ์เพื่อนได้เยอะๆจะได้ทีมงานเยอะๆนะคะ
ค่ะนะคะก็โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบนะคะที่สามารถแปลงรายจ่ายของท่านให้เป็นรายรับนะคะแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ทั้งสองท่านคุณเฟิร์นแล้วก็คุณรัฐด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะที่ได้มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้เราฟังนะคะท่านสามารถติดตามนะคะเรื่องราวสินค้าต่างๆได้นะคะทางช่อง INTV ได้ทุกๆวันนะคะหรือสามารถสอบถามโดยตรงได้ที่ call center 029755858 และทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ค่ะเราก็นะคะต้องเรียกว่าได้รับรู้เรื่องของนวัตกรรมนะคะซึ่งเรามีสินค้าอีกต่างๆมากมายนะคะโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับ Joy and Coin Corporation นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ